ละครสั้นเรื่อง สงกรานต์นี้ทำไมฉันต้องป่วยเนี่ย จะเป็นยังไง ไปรับชมกันเลยค่ะ ก่อนจะไปดูอย่าลืมกดไลค์ กดแชร์ กด subscribe ให้ด้วยนะ สำหรับวันนี้ไปดูกันเลย let's go เป็นไงล่ะโมเดล ว้าย วันสงกรานต์ละ นอนป่วยอยู่บ้านว้าย เห็นไหมคนอื่นเขาออกไปเล่นน้ำสงกรานต์กันหมดแล้ว มีแต่เธอคนเดียวเนี่ยที่นอนอืดอยู่บ้าน เห็นมนนั้นไปเล่นน้ำฝนดีนัก เลยป่วยไง <laughs> ฉันไปเล่นสงกรานต์แล้วนะ <sighs> ดีนะเราไม่ไปด้วย เพราะเราอยากเล่นสงกรานต์กับคนอื่นเขา เห็นไหม ดูสนุกจะตาย หวังว่าจะไม่โดนสาดแล้วกันนะเนี่ย โอ้ยน่ากลัวฮะ โอ้ย อย่าสาดนะ โอ้ย โดน โดน โอ้ยอะไรเนี่ย เย็น เต้นด้วยครับพี่ เหมือนพี่เขากำลังฝึกประลองกันอยู่นะ อยู่ฝั่งสีฟ้ากับฝั่งสีเหลืองเราเชียร์ฝั่งไหนดีโอ้ยโดน โดน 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 โอ้ยเปียกหมดแล้ว โอ้ยร้อนชะมัดเลย เขาไปอยู่ในอ่างเลยดีกว่า โอ้ยเย็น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  เย็นจัดเลย โอ้โห เย็นมาก โอ้ยทำไมฉันต้องมาป่วยวันนี้ด้วยเนี่ย ฉันไม่อยากป่วยวันนี้เลยอะ ดูคนอื่นดิ ไปเล่นกันหมดแล้วอะ ฉันอยากไปเล่นด้วยจังเลย แต่ป่วยโอ้ยไม่น่าไปเล่นสงกรานต์เอ้ย ไม่น่าไป ฝนตกเอ้ย ไม่น่าไปเล่นฝนในวันนั้นเลยอะ เฮ้ย ทำไมพี่ไม่เตือนเราเนี่ย แล้วไม่น่าไปกินไอติมวันนั้นเลย แย่ชะมัด เล่นเกมอยู่บ้าน ก็ไม่สนุกเท่ากับไปเล่นสงกรานต์นอกบ้านอะ สงกรานต์ออนไลน์สนุกไหม อยากโดนน้ำใช่ไหมเนี่ย อยากเอาให้น้ำออกมาจากจอเลย ร้อน ขนาดนี้เราต้องไปอาบน้ำก่อนดีไหมเนี่ย เฮ้ย นี่ก็มันหน้าร้อนอะนะ อยากไปเล่นสงกรานต์กับเขาจังเลยอะ เสียงเพลงอย่างดังเลย อย่างนี้ไม่อยากให้ไปเล่นได้ไงล่ะ เฮ้ย อืม ร้อน ร้อนจังเลยโว้ย เฮ้ย เราเป็นคนป่วย แกงก็ต้องออกไปซื้อให้แม่ ไม่รู้จะโดนสาดไหมเนี่ย ใส่แมสไปอย่างนี้เขาจะได้บอกว่าเป็นคนป่วย โอเค <coughs> หวังว่าเขาจะรู้ว่าเราเป็นคนป่วยนะ <coughs> <coughs> นั่นไงพี่แม็กเกอร์อย่าสาดค่ะอย่าสาดหนูเป็นคนป่วย <coughs> โอ๊ย บอกว่าอย่าสาดไงค่ะ <coughs> โอ๊ย พี่จะสาดหนูทำไมเนี่ย <coughs> ฮัดชิว เนี่ย โอ๊ยไม่น่าเลย เปียกหมดแล้วเนี่ย โอ๊ยลืมเอาตังค์มาจากที่บ้านอีก ต้องกลับไปเอาทางนี้ละกัน ว้ายอย่าสาดหนู โอ๊ย หนูเป็นคนป่วยพี่พี่หนูเป็นคนป่วย ได้โปรดอย่าสาดหนูเลยพี่ นี่แน่เธอใช้มุกนี้มาหลายรอบแล้วว่าเธอเป็นคนป่วยไม่จริงเธอใช้มุกนี้มาสองปีแล้ว เฮ้ยฉันเป็นป่วยจริงๆ <coughs> ป่วยจริงโอ้ยทำไมเขาไม่เชื่อฉันกันเนี่ย โอ้ยแต่ก็จริงนะปีสองปีที่แล้วเราก็แกล้งป่วยโอ้ย เฮ้ยท้อเลยเราเป็นเด็กเลี้ยงแกะจนได้ก็คือ เอาเงินแล้วก็กลับไปซื้อถ้างั้นเราใส่ชุดเกราะไปเลยดีกว่าจะได้ไม่โดนน้ำเรียบร้อยฉันฉันใส่ชุดเกราะแล้วนะทุกคนไม่มีใครสัตว์ฉันได้แน่ๆเป็นชุดเกราะสีนี้เลยละกัน <laughs> ไม่มีใครสาดฉันได้แน่ ฮ่าฮ่าฮ่า เพราะฉันคือ Powerpuff Girl อีอี ทุกคนต้องไม่กล้าสาดฉันอย่างแน่เชียวเพราะว่าฉันคือ Powerpuff Girl แต่ว่าไปก็อยากเล่นกับเขาเหมือนกันนะเนี่ย ดูท่าสนุกมากสงกรานต์มีครั้งเดียวต่อปีก็อยากเล่นให้มันคุ้มๆไป ต่อให้ป่วยก็ยอมเว้ยยูฮู สงกรานต์จะไปสงซ้อนนะวิ่งยกล้อนะไปบางแสนนะเคาะ ไปดีกว่าเฮ้ยมีมีตัวอะไรมาเล่นด้วยเนี่ยทุกคน เฮ้ยอย่าบูลลี่ฉันนะ ฉันก็แค่ใส่ชุดเกราะกันกระสุนเมื่อ ศตวรรษที่แล้วเพราะว่า เกิดสงครามโลกครั้งที่สองฉันเก็บไว้อยู่ อุตส่าห์ใส่มาลืมเอาตังค์มาอีกแล้ว ใส่ตั้งนานที่ไหนได้ลืมเอาตังค์มาโอ๊ย ไม่กินแล้ว อะไรกันนักกันหนาเนี่ย เฮ้ยตัวอะไรเนี่ยฉันไงโมเดลเอง เฮ้ย เล่นเลยก็ได้เว้ยไม่แคร์แล้วว่าจะป่วย ต้องการจะไปซองซ้อนวิ่งยกล้อไปบางแสนว้าวว้าวว้าวชุดนี้ฉันเฟี้ยวสุดแล้วจ้าขอขออยู่บนกระบะด้วยได้ไหม สงกรานต์จะไปสงสารนะวิ่งยกล้อนะไปบางแสนนะสงกรานต์ไปบางแสนนะวิ่ง เดินควงแขนกับผู้สาวสงสอ หวัดดีทุกคน ฉันได้ข่าวว่าตอนนี้เขากำลังจัดกิจกรรมงานสงกรานต์ festival อยู่นะ ฉันเนี่ยอยากจะเล่นลึกละซะเหลือเกินแต่ฉันไม่อยากโดนน้ำ อะไรกันเนี่ยฉันอยากจะเล่นแต่ไม่อยากโดนน้ำโอ้ยบ้า เฮ้ยแต่ฉันก็อยากจะเล่นน่ะฉันไม่ได้อาบน้ำมาหลายปีแล้ว เท่ากับว่าฉันก็ต้องเล่นใช่ไหม แต่ฉันไม่อยากโดนน้ำไงฉันไม่ได้สัมผัสน้ำมาหลายปีแล้วและนี่คือรอบ หนึ่งสำหรับการสัมผัสน้ำของข้า แต่ไม่เอาอ่ะฉันไม่อยากโดนน้ำเพราะว่าฉันคือเทพบุตร ราชา และฉันก็คือนายกของที่นี่ไง ฉันไม่สมควรโดนน้ำก๊อก ฉันต้องสมควรโดนน้ำแร่เท่านั้น เอาน้ำแร่มาสาดให้ฉันเดี๋ยวนี้
น้ำคลองไปเลย
ฉันไม่ชอบน้ำก๊อกเอาน้ำแร่มาสาดให้ฉัน ไม่งั้นเดี๋ยวผิวฉันเสียหมด ฉันไม่อยากเหมือนพวกเธอน่ะ
ฉันมีน้ำคลอง
พี่เอาน้ำคลองไหม ไม่เอาฉันบอกว่าฉันจะเอาน้ำแร่ไม่จะเอาน้ำคลองไม่เอาจะไม่เอาน้ำอะไรทั้งสิ้นยกเว้นน้ำแร่และน้ำที่สะอาดหนึ่งร้อยล้านจุดศูนย์ศูนย์เปอร์เซ็นต์ห้าเก้าสิบเก้าจุดเก้าเปอร์เซ็นต์ศูนย์ศูนย์จุดหนึ่งไปหน่อยต้องเอาน้ำสะอาดเท่านั้น โอ้ยฉันพูดเรื่อยมากเลยทำอะไรกันเนี่ยโอ้ยฉันเนี่ยเตี้ยอยู่เนี่ย โอ้ยใครตด โอ้ยใจเย็นใจเย็นโอ้ย พี่น้ำรถหนู โอเคโอเครถเธอก็รถเธอแต่ฉันจะไม่โดนน้ำเด็ดขาดสงกรานต์ปีนี้เพราะฉันต้องโดนน้ำแร่เท่านั้น อะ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  เอาน้ำแร่มาใส่ที่ฉันเดี๋ยวนี้ฉันไม่เอาน้ำก๊อกแบบพวกเธอหรอก เนี่ยไม่รู้เอามาจากน้ำอะไรน้ำประปาน้ำท่อหรือเปล่าเนี่ย ไม่ต้องเอาเนี่ยอุ้ยน้ำอะไรเนี่ยโอ้ย ต้องเป็นน้ำแร่ร้อย บริสุทธิ์จากธรรมชาติเท่านั้น น้ำ น้ำน้ำตกเท่านั้น นึกออกแล้วพี่เดี๋ยวหนูพาไปเนี่ย บอกเลยนะว่าน้ำที่เนี่ยสะอาดสะอาดเดี๋ยวหนูพาไป โอเคโอเค ต้องอุ้ยเดี๋ยวฉันโดนน้ำกระโดดให้หน่อยสิเอออย่างนั้นแหละ เนี่ยเดี๋ยวหนูพาไปบอกเลยว่าน้ำสะอาดมากเหรอ <laughs> ก็คือน้ำคลองไงล่ะสะอาดสะอาดเฮ้ยอย่าทำอะไรอย่างนี้ สงกรานต์ทั้งที ต้องมันให้สุดสุดให้มันไปเลย โอ้ยฉันไม่ได้อาบน้ำมาสิบปีแล้วเนี่ย แล้วนี่คือปีที่สิบเอ็ด เฮ้ย นี่ต้องมาอาบน้ำแบบนี้อาบน้ำคลองไปเลย แต่น้ำคลองในเมืองฉันสะอาดนี่แหละ <laughs> เฮ้ย ฉันกับพี่ของฉันเป็นคนดูแลเมืองนี้ด้วยซ้ำ เธอไม่มีสิทธิ์ ฉันจะทำให้เธอโดนน้ำก๊อก เอ้ยนี่มันน้ำคลอง โอ้ยแล้วฉันเป็นไงใส่ชุดเกราะกันกระสุนมาเล่นน้ำเนี่ย หนักนักหนัก ฉันจะมาเล่นทำไมเดี๋ยวก็จมน้ำเฮ้ย พี่แมวสู้ๆนะหนูไปก่อนเฮ้ยหนาวหนาวหนาวโอ้ยฮัดชิว กลับบ้านแล้วเดี๋ยวค่อยมาเล่นพรุ่งนี้พรุ่งนี้ก็น่าจะยังมีอยู่มั้ง มีตั้งหลายวันคนไทยเล่นกันนาน เป็นยังไงกันบ้างคะเพื่อนๆสนุกกันไหมเอ่ยถ้าใครชอบนะคะก็อย่าลืมกดไลค์กดแชร์กด subscribe ด้วยนะสำหรับวันนี้บ๊ายบายจ้า
<laughs>